กำลังส่องครับผมกำลังลูบกำลังถูพี่น้องพากันเห็นอีหยังบ่ พากันเห็นอะไรไหม เนาะ อันนี้ก็คือต่างคนต่าง มาขอพรขอบารมีพี่น้อง จำไว้จำไว้ มาขอพรขอบารมี เนาะ ต่างคนต่างลูบพี่น้อง เห็นเป็นจังได เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยเนาะ โอ้ เอา ใครอยากได้โชคครับผมเนาะเดินทางมาพี่น้องคน บ่ขาดสายคน ล้นทะลัก เนาะ คนล้นทะลัก บรรยากาศครับผมเนาะ โอ้เขาเจ้ากำลังลูบเพิ่นพี่น้อง ลูบปั๊บจะเห็นปั๊บด้วยเนี่ย เขาไปใกล้อะไรบ่ได้พี่น้องเนาะเกรงใจเขาเจ้าพี่น้อง ธูปเอาเด้อ เขาเจ้าว่าจุดธูปบูชา เห็นกันไหม ครับผม เห็นกันไหมพี่น้องเห็นอะไรไหม พี่น้องเนาะ เป็นจังไดต่างคนก็มาจุดธูปบูชาพี่น้องจุดธูปบูชา โอ้แตกตื่นเลยพี่น้อง แม่ล่ะ
แม่สิจุดธูปให้
นี่ วันนี้บ่แม่นอนวัด
นั่งลงอัน บ้านลูกนั่งลง
ครับผมบรรยากาศครับผมเนาะ พี่น้องเนาะ บรรยากาศ
ตาได้ดีตาได้เสียครับ
สีทองพี่น้อง โอ้
มีผู้ลูกให้ความตัวนี้
น้องลูก ใครจะแม่นใครจะ
ลูกไปเห็นตัวไหนลูกละ สีแดงสีทอง
โอ้สีทองเป็นเหลี่ยม
โอ้ อ่ะ เอาน้อง
ไปโชคมันครับสีครับ สีทองนะครับสีแดง
อืม
เป็นสีขาวๆ
ได้มาแล้ว
อ่า
FC ได้มาแล้วเดี๋ยวจะมา
อืม อ่า
ต้นโพต้นนี้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้เพียงเด้อเนาะ
มาลองฟังนะแม่แต่
ต้นนี้
เออ
ความเป็นมาพี่น้อง
อืม
คุณแม่ผมบอกให้ฟังว่า
อ่า
มาจากประเทศอินเดียครับพี่น้อง
อ่า
มาที่นี่ครับ หลายปีเติบครับพี่น้องที่แต่ว่าก็บ่เคยเกิดปาฏิหาริย์แนวนี้จักเทื่อครับ อยู่บ้านใดแอดอยู่
เนาะ
บ้านใดพี่น้อง อยู่วัด
นี่พี่น้องเนาะต่างคนต่างมาลูบต่างคนต่าง
ข้าว ตำบล
ต่างมาต่างมา
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องที่จาก GPS มาเห็นเลยครับพี่น้องครับ
โอ้ อ่า
เพิ่นกำลังอันนั้นเบิ่งพี่น้อง เพิ่นกำลังลูบ
เนาะครับก็สำหรับคนที่ชอบเท่านั้นเด้อเพื่อนเด้อให้เป็นแนวทางครับผมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณครับผมเนาะ เนาะอย่าว่ากัน
ข่อยก็บ่เห็น
อ่ะ เอาโอ้ฟังนี่สีทองเลยพี่น้อง
โอ้แดงจริงๆแดงนี่ครับผมแดง
อ่ะ ลองยกขึ้นเลยจับเลย อ่ะ โอ้พี่น้องเอาสีทองอย่างนี้แหละพี่น้อง
แดงครึ่งนี่ไม่ได้
อืม อันนี้แดงอันนี้แดง เนี่ยยังแดง
อันที่ซื้อใบโพธิ์นี่แดงครึ่งนี่
ว้าย ปะโทปะโท อ๋อพี่น้องสีทองอีกอ่ะ
อยู่ซื้อใบโพธิ์นะครับเฮ้ยที่ครับผม
อืม
โพธิ์งาเดียว
เอา
แดงครึ่งครับ เอาแคปหน้าจอไปเบิ่งครับ
อืมเอาพี่น้องเนาะ
สูงนะก็จะแม่งเดี๋ยวสูงอย่าง
อืม
สูง
อืม
เอางานนี่นะ
อืมเอาพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งครับผม
เป็นสีทองจริงๆนะครับนี่ครับผม
อืมอ่ะ
แต่ว่าตัวเลขแดงขึ้นอยู่เบิ่งบ่ออกมันตัวไหนบ่รู้ ตัวเลขแดงขึ้นอยู่เบิ่งบ่ออกตัวไหน
2 5หรือ 3 5 เห็น
อืม
งามไหม เห็นไหม
อื
เห็นไหมตัวดำๆเห็นไหมแดงๆไหม
ม อืม
2 5ก็
อ่ะ
3 5
35ข่อยว่า 33มา
เออ มันคือ
เห็นสามหาบ่แม่
3 5เนาะ
นั่นนั่นนั่น
ดำดำนั่น
ตัวสามมันนอนแล้วตัวสามมันแล้วก็หาอยู่เนาะ
โอ้
หาสัตว์หาสัตว์
ครับข่อยว่าอยู่ ก็เห็นคือข่อยบ่
เห็น
ข่อยว่าอยู่
หาสัตว์ หาสัตว์หาสัตว์ เออ
เห็นเป็นเลขหยังบ่
เลขหา
เลขห้าบ่
ต้นนาเป็นใจอยู่
อ่า
ทางไหนเลขห้า
หายังไง หาสัตว์ที่จะมาเขาตัวข้างหน้าเนาะยังไง3หรือ 2เนาะ
โอ้บ่สามกับสองที่แม่
ข่อยคิดว่าสามแหละทั้งหน้า
อืม
5 3 2สี่
หลายเรือเที่ยวก็คือพ่วงหลาย
มันคือออกแล้วเหรอ
เออ
ออกอีกได้
ออกอีกได้เหรอ
เหลืองงามเนาะ
อื
ต้นมันก็เป็นต้นเหลืองๆงามๆดิ
ม
เบิ่งต้นเลยครับเด้อ
คือ 3 5คือ 2 5 2 5เนาะ
เห็นน้ำกันคือ
2 2 5ก็ 3 5เท่านั้นเนาะเด็ก
2535ที่แม่
2 5 3 5เห็นตัวเดียวเด้อครับที่ครับผม
อ่า 2535ครับ อืมเอาต่างคนต่างเห็น เด้อพี่น้องเด้อ อ่า
เขาพาเบา
อืม
เห็นบ่ครับพี่ครับผม
อืม เพิ่นเห็นอยู่ตรงนั้นเลยพี่น้อง2535ครับ
ซูมเข้าไปตรงที่ต้นเห็นนี่แหละครับที่ครับผม
อ่า
ตัวนี้แหละที่เห็น
อ่า โอ้ พี่น้องเนาะ
ตรงนี้นะครับเพื่อตรงที่เห็นชัดๆครับที่ครับตัวเลข
เอา มาเมื่อนี้เห็น2535ครับผมเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เขาเจ้ารูปเอาเขาเจ้ารูปเอา สีทองดี อืมอ่ะ อืม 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 อ่ะอืม
เอาผู้รูปเห็นตัวไหนลูกละ
เอา อืม
บักลาเห็นตัวไหนลูก
อืมอ่ะพี่น้องเนาะ
เอาบักลาเห็น2 กับ 1ดิ โอ้อยู่ใส่ลูกใส่อยู่ใส่สี่เบิ้งในลูก
อืม
สี่เบิ้งในลูก โอ้นั่นน่ะ ผมเห็น2 กับ 1อยู่หั่นน่ะ เล็กน้อยเห็น2 กับ 1นะครับเด้อพี่ครับผม
อืม เอาพี่น้องเนาะ25 35อยู่ตรงนี้นะ
เด็กน้อยเห็น2กับ1ครับพี่ครับ
3 35พี่น้องเนาะตามที่ได้ยินเบิ่งเนาะ25 35
แต่ว่าผู้คนเห็นคักๆที่แรกคนเห็น2 5กับ3 5
35ครับ อยู่มุมนี้นะพี่น้องเนาะ ดำคือมือที่ได้พี่น้อง เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้เพียงเด้อ2535ครับ จะสรุปให้ได้เพียงเด้อฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC
มาจากอินเดียวะที่แม่
ต้นโพมาจากอินเดียเนาะ
ที่ไปที่มาเนี่ย
จะ
ก่อนสิ
น่าจะเห็นตัวไหนก่อนไหน
มาเฮ็ดอันนี้หั่นเพิ่นก็บ่ทันได้ฮู้เรื่องอิหยัง
เห็นตัวไหน เห็น166นะ เห็น166 ครับผม
ครับผม เด็กน้อยก็มาเล่นเสืออยู่นี่อยู่
เอาแอดมินใจเห็น 166เด้อพี่น้องเด้อ166แล้วก็ FC เขาเจ้าเห็นมือนี่เนาะเห็น
เอาสิฟ้าวไปไว้ไสแม่
2235ครับผมเนาะ
ให้สัมภาษณ์จักหน่อยก่อน
เนาะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ166แล้วก็235เนาะ
เพิ่นเป็น
ตามที่เพิ่นเห็นได้อพี่น้องเด้อ
ต้นโพธิ์ต้นนี้มาได้ 40 ปีแล้วที่แม่ ตั้งแต่ต้นน้อยๆพุ่นน่ะ
เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะต้นโพจาก
ที่ไปที่มาของ
อินเดียครับผมเนาะ
มาจากประเทศอินเดียครับพี่ครับผม
เป็นสีทองอีหลีพี่น้อง เนาะ
ครับ
ตามนั้นครับผมเนาะ
เอา แม่ยังบัดนี้ เด็กน้อยสิไปรูปเดี๋ยวบัดนี้ โอ้เอาเด็กน้อยสิรูปต้นให้เบิ่งครับพี่ครับผม
แคปหน้าจอได้เพียงเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ครับผมเนาะ
ที่ไปที่มาของต้นโพนะครับพี่ครับผม มาตั้งแต่ประเทศอินเดียครับ แล้วมาปลูกไว้แต่น้อยจนใหญ่จนป่านนี้ค่อยมีคน มาหูจักว่าต้นโพเป็นสีทองครับพี่ผม
ตะกี้บ่เคยเกิด
ตะกี้บ่เคยสนใจ
เอาครับผมเนาะเฮงๆปังๆทุกท่านครับผม
ปลูกไว้แล้วก็ทิ่มเลย บ่สนใจ